กรณีเพื่อนที่เป็นผู้พบศพแต่กลับไม่ไปร่วมงานศพวันแรกนั้นถือเป็นพฤติกรรมที่ต่างจากคนทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญครับในทางอาชญาวิทยาเราเรียกปรากฏการณ์ลักษณะนี้ว่าพฤติกรรมหลีกเลี่ยงซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อบุคคลรู้สึกกดดันไม่พร้อมเผชิญหน้ากับคำถามจำนวนมากโดยเฉพาะจากญาติสื่อและเจ้าหน้าที่ที่จะปรากฏตัวพร้อมกันวันแรกของงานศพพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้ชี้ชัดว่าใครผิดหรือถูกแต่เป็นสัญญาณเชิงพฤติกรรมที่บอกเราว่าคนคนหนึ่งอาจกำลังกลัวการถูกซักถามหรืออาจกังวลว่าข้อมูลบางส่วนที่เขามีอาจถูกเปิดเผยในเวลาที่เขาไม่พร้อมจะอธิบายคนที่ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลมักเข้าไปแสดงความเสียใจทันทีแต่คนที่มักจะถอยในจังหวะสำคัญที่สุดนั่นคือประเด็นที่สังคมสงสัยได้และเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องตรวจสอบให้ครบถ้วนครับสรุปคือการไม่ไปร่วมงานวันแรกไม่ใช่เป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่เป็นพฤติกรรมที่ผิดจากบรรทัดฐานและในมุมอาชญาวิทยาถือเป็นเบาะแสสำคัญที่นำไปวิเคราะห์ประกอบกับพยานหลักฐานอื่นๆครับฝากแชร์ครับช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบันนะครับและฝากข้อมูลข้อเท็จจริงในช่องด้วยนะครับคดีแตงโมยังไม่จบนะครับเราดำเนินการอยู่นะครับเพราะเรามีคดีหลายคดีมากและเดือนนี้เรามีคำพิพากษาที่เราถูกฟ้องตล36นายนะครับและมีการแถลงข่าวจาก DSI ด้วยนะครับฝากแชร์นะครับความยุติธรรมเป็นของทุกคนและทุกคนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้ขอบคุณครับ